สวัสดีครับ ผมอาร์มกรกันสุทธิโกเศศครับ เช่นเคยครับวันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวแสนจะพิเศษของพนักงานธอสซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้ของ GHBank BE OUR Passion Season สอง ครับ เธอเป็นผู้จัดการสาขามากความสามารถ และสาขาที่เธอดูแลนะครับ ได้รับรางวัลสาขาภาพลักษณ์ดีเด่น จะพาทุกท่านไปรู้จักกับคุณนวลักษณ์สุขปลื้มครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับ สวัสดีพี่เนาครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะถามพี่เนาครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย ก่อนที่จะมาอยู่บ้านหลังใหญ่ บ้านทอสอหลังนี้ เราทำอะไรยังไงมาก่อนบ้างครับ
พี่เรียนจบปริญญาโททางด้านบัญชีนะคะทำงานรับราชการทหารทางด้านสายการเงินมาระยะหนึ่งนะคะมีความคิดว่าเอ้ยเราน่าจะทำงานทางด้านสายการธนาคารซึ่งตอนนั้นมันเป็นเทรนด์มากก็เลยย้ายแล้วก็เลือกที่จะมาสอบธอส.เข้ามาทำงานในตำแหน่งของฝ่ายนิติกรรมโครงการก็ไต่เต้าขึ้นตามสายงานบังคับบัญชาของธนาคารเป็นผู้ช่วยผู้จัดการแล้วก็สอบเป็นผู้จัดการสาขาค่ะ
สาขาแรกที่เราได้ไปประจำอยู่ที่ไหนครับ
สาขาอาคารชินวัตรสามประมาณสองปีค่ะก็สอบเลื่อนขึ้นมาเป็นผู้จัดการสาขาใหญ่ขึ้นก็คือผู้จัดการสาขาปทุมธานีจากปทุมธานีครบดิวก็ย้ายมาอยู่ดอนเมืองอยู่ดอนเมืองได้ประมาณห้าเดือนค่ะจังหวะสาขาคอนแวนต์ผู้จัดการเกษียณอายุก็เลยได้กลับมาอยู่คอนแวนต์
โอ้โห พี่นาวจริงๆแล้วไปหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ มีทั้งในเมือง มีทั้งชานเมือง แล้วก็กลางเมืองเลย แต่ละที่นี่โจทย์เราแตกต่างกันไหมครับ เจอลูกค้าหลายกลุ่มแน่ๆ
การจะบริการลูกค้าเนี่ยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของลูกค้าพฤติกรรมของลูกค้าในแต่ละที่จะไม่เหมือนกันตอนที่พี่อยู่สาขาปทุมเนี่ยลูกค้าชอบจะมาพบเราแล้วก็คุยกับเรานานๆแต่พอเราย้ายมาอยู่ในเมืองซึ่งเป็นสาขาที่ทุกคนเร่งรีบแล้วทุกคนจะเป็นเหมือนกลุ่มลูกค้าที่มีความรู้มีความเข้าใจสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือความชัดเจนแม่นยำแล้วก็ต้องอธิบายได้ถูกต้องลูกค้าจะมีเวลาอยู่กับเราไม่นาน
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าพี่นาวทุ่มเทกับการดูแลสาขายังไง ลองอธิบายได้ไหมครับว่าแต่ละช่วงเวลาเราทำอะไรบ้างครับ
พี่จะมาถึงที่ทำงานประมาณเจ็ดโมงครึ่งสิ่งแรกที่พี่มุ่งตรงไปก็คือความสะอาดของตู้ เอ ที เอ็ม คือมันเป็นที่ที่เราต้องผ่านเข้าแบงก์เราก็ควรจะดูมันไปก่อนเลยประตูกระจกของเรามีการติดโปสเตอร์ทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยอัปเดตหรือเปล่ามีการเช็ดทำความสะอาดหน้าแบงก์เรียบร้อยหรือยัง พอพี่เข้าไปที่สาขาแล้วเนี่ยก่อนทำงาน
ครับ
เราจะเสิร์ฟรายงานหลังจากนั้น
อืม
แปดโมงสิบห้า พี่จะตรวจหน้าเคาน์เตอร์
อืม
ทุกวัน แปดโมงยี่สิบ น้องๆจะนั่งครบทุกเคาน์เตอร์พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
บัตรคิว test ศูนย์ศูนย์หนึ่ง พี่ test นะคะ แปดโมงครึ่งไฟเปิดพี่ก็จะ เป็นคนที่รับลูกค้ารายแรก แปดโมงครึ่งค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ
ครับปุ๊บทำไมถึงต้องมาเป็นคนแรกครับ
ได้เห็นว่าความพร้อมของเคาน์เตอร์เป็นอย่างไร พอลูกค้ากดบัตรบัตรคิวปุ๊บน้องกดปุ๊บมันพร้อม พร้อมแค่ไหนเราจะเห็น เราบริการไปสักระยะหนึ่งเราก็เป็นหน้าที่ของน้องๆดูแลต่อละ เราก็จะกลับเข้าไปทำงาน แต่ถ้าเป็นวันที่ สิบเจ็ด เราจะเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือโทรบอกลูกค้าที่ถูกรางวัลสลาก
โอ้ยสาขานี้ต้องบอกเลยฮะเป็นเลิศนะเป็นเลิศการดูแลเองเลยนะฮะเออเป็นกันเองกับลูกค้านะฮะที่จะมารับของชำร่วยอะไรเนี่ยลูกค้าก็โทรมาเองเป็นกันเองมากเลยครับ
แกเป๊ะอะเป๊ะเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรพวกนี้ครับตอนแรกๆก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมมันต้องแบบ สะอาดเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ส่งผล กับหลายๆเรื่องนะครับเท่าที่ดูก็คือถ้าเราสะอาดลูกค้าเข้ามาลูกค้าก็สบายใจที่ใช้บริการแล้วก็อย่างงานสินเชื่อเมื่อก่อนอ่ะมันจะกองแบบเต็มไปหมดเลยแกก็จะสั่งว่าเอาเก็บให้หมด แล้วก็ให้เอามาทำทีละอัน เพราะสุดท้ายอ่ะคุณก็สามารถทำได้ทีละเรื่อง มันก็เหมือนว่าเราจัดความสำคัญของงานได้มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น
พี่เนาจะค่อนข้างเนี๊ยบหน่อย <laughs> แต่ถ้าเอ่อเราทำตัวให้อยู่ในกฎระเบียบแล้วก็ อ่าไม่มีปัญหาอะไรพี่เนาก็จะค่อนข้างใจดีแล้วเวลาถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรในส่วนของเรื่องงานก็สามารถเข้าไปปรึกษาได้ตลอดพี่เนาก็จะให้คำแนะนำแล้วก็แนวทางแก้ไข
ห้องนี้ห้องเก็บแอปพลิเคชัน ข้อมูลลูกค้าแล้วก็เอกสารสำคัญทางการเงิน สาขาคอนแวนต์เปิดมาเกือบ สามสิบ ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวิธีการเก็บที่ไม่ดีเนี่ยเวลาลูกค้ามาติดต่อเราจะหายากมาก น้องๆก็เลยคิดวิธีว่าเราน่าจะแบ่งโซนสี โซนสีของแฟ้มนะคะ แล้วก็ number ของแฟ้ม พอ number ของแฟ้มเสร็จ พนักงานที่เข้ามาจะค้นหาก็จะเดินตามแผนผัง เวลาเร่งด่วนจะได้ทันการบริการลูกค้า อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สาขาเราเราจะมีตู้ล็อกเกอร์ไว้ตรง back office เมื่อพนักงานมาถึงพนักงานจะเก็บกระเป๋าสตางค์หรือเอกสารของส่วนตัวเนี่ยไว้ในล็อกเกอร์นี้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นพนักงานการเงินเนี่ยกรณีมีเงินขาดเงินเกินเนี่ยหรือเงินลูกค้ามีปัญหากันระหว่างความไม่เข้าใจกันเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าเอาเงินของเขาไปเก็บไว้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราตัดปัญหาที่โต๊ะจะไม่มีกระเป๋าสตางค์ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่มีนโยบายนะคะก็คือเรื่องของการไม่นำอาหารมาทานที่โต๊ะหรือเคาน์เตอร์ทำงานเลยถ้าเวลาหิวน้ำหรืออยากดื่มน้ำเนี่ย
ครับ
ก็จะเดินเข้าไปตรง back office ธนาคารเราเนี่ยเขามีเรื่องกำหนดการแต่งกายนะคะถ้าวันไหนเราพร้อมใจกันใส่เสื้อขาวกางเกงยีนเราก็จะใส่ยีนทั้งหมด ยีนเราก็ไปซื้อที่เดียวกันเพื่อให้ทุกคนใส่สีเดียวกันสุดท้ายเราจะดูดีทั้งหมดเวลาลูกค้าเห็นเราครั้งแรกเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามีความแบบสบายใจหรือรู้สึกว่ามั่นใจ
ไม่แปลกใจครับว่าด้วยการบริหารด้วยใจอย่างนี้ ถึงทำให้สาขาที่พี่เนากำกับดูแลอยู่เนี่ยได้รางวัลการันตีด้วย เป็นรางวัลอะไรครับ
รางวัลภาพลักษณ์สาขาดีเด่นค่ะ เป็นลักษณะของการบริหารจัดการในเชิงสภาพแวดล้อมที่สะอาดนะคะแล้วก็มีระเบียบวินัยทุกอย่างเนี่ยถูกจัดสรรให้ใช้ ในงานธนาคารได้ถูกต้องค่ะ ถ้าการบริการของพนักงานสภาพแวดล้อมสะอาดเรียบร้อย การบริการถูกต้องแม่นยำพูดจาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันครบเนี่ยความสำเร็จในการสื่อสารหรือพูดคุยพี่เชื่อว่ามันจะตามมาด้วย
ความภาคภูมิใจของการเป็นชาวธอสของพี่เนาคืออะไรครับ
ดีใจทุกวันที่ได้บริการลูกค้า ดีใจที่ได้ส่งต่อน้องๆสอนน้องๆให้น้องๆเนี่ย รักที่จะบริการและเราภูมิใจที่สุดที่เราเห็นรอยยิ้มของลูกค้าเวลาเดินออกจากที่ไปที่ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่สุดเลยค่ะ
นะฮะก็จะเห็นนะครับวันนี้มุมมองจากที่พี่เนาได้บอกเล่ากับเรานะครับว่า ความสุขที่เกิดจากการทำงาน การทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องความสะอาด ระเบียบวินัยการเอาใจใส่ลูกค้า สิ่งต่างๆที่เป็นจุดเล็กๆเหล่านี้แหละครับที่รวมแล้วเนี่ยกลายเป็นมาตรฐานที่ดี วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่เนาเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ดีใจทุกวันที่ได้บริการลูกค้า ดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าเวลาเดินออกจากที่ไป